เป็นลูกค้าเรานานหรือยังอะคะ
ก็หลายปีแล้วครับ
ปี
ใช้แล้วมันข้าวขึ้นดีครับ
อ่า
ปูนใช้ปูนใช้ยามันก็ได้ผลดีครับ ก็เลยใช้มาเรื่อยครับ
สวัสดีค่ะพี่ติ๊กเราอยู่กับพี่ติ๊กนะคะที่นาบ้านดอนลานนะอำเภอเสนานะคะทำนาทั้งหมดกี่ไร่คะ
เอ่อแปลงนี้เจ็ดสิบไร่ครับ
แปลงนี้เจ็ดสิบไร่ แล้วแปลงใหญ่ๆแบบเนี้ยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ก็มีผลสองปลายปลายนามันจะข้าวจะไม่ค่อยขึ้นครับ คือว่าปลายน้ำมันจะไม่ขึ้นประมาณสิบยี่สิบไร่ครับ
แล้วดูแลยากไหมคะเนี่ย
อ่า มันก็ดูแลยากแต่ข้าวไม่ขึ้นมันก็ดูแลยากครับ
แล้วรายได้อะค่ะดีไหม
มันก็พออยู่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเจอประสบปัญหาทางธรรมชาติอย่างเงี้ย น้ำท่วมน้ำแล้งเงี้ยฝนแล้งเงี้ย มันก็จะพอแบบขาดทุนบ้างครับ
อ๋อก็คือมันอยู่เหนือการควบคุมของเราเนาะภัยธรรมชาติเนาะอืม
อ่าใช่ครับ ถ้าเกิดน้ำท่วมมามันก็ไม่ได้เกี่ยวก็ขาดทุนนะครับ
หนูอะเคยได้ยินประโยคที่ว่าชาวนาเนี่ยหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินตอนเนี้ยค่ะมันน่าสู้ไหมทั้งฟ้าทั้งดินเนี่ยพวกรายได้ผลประกอบการกำไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อแล้วเกิดราคาข้าวตอนนี้ก็พอได้ครับ
อ่าน่าสู้อยู่
สู้สู้ได้ครับ
อ่าสู้ได้เนาะ
ครับน่าลงทุนครับผม
ก็คือถ้าสมมติมันไม่มีปัญหาอะไรเนาะไม่มีทั้งเรื่องภัยธรรมชาติหรือว่าดินเสียอย่างเงี้ยถ้าท้ายน้ำท้ายนาเราไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ก็ได้ได้ครับ พอได้เลยครับ
หายเหนื่อยเลยใช่ไหมอย่างนี้
หายเหนื่อยครับผม
แล้วส่วนตัวพี่ติ๊กอะค่ะรู้จัก ไอ อาร์ ไอ ได้ยังไงอะคะ
ก็ทางเพื่อนบอกต่อมาครับ
อ๋อก็คือบอกต่อใช้ดีบอกต่อกันอย่างนี้
อ่าใช้ดีแล้วบอกต่อมาครับก็
แล้วอันนี้เป็นลูกค้าเรานานหรือยังอะคะ
ก็หลายปีแล้วครับ
ปีไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมคะ
อ่า อ๋อไม่เปลี่ยนใจครับ ใช้แล้วมันข้าวขึ้นดีครับ
อ่า
ปูนใช้ปูนใช้ยามันก็ได้ผลดีครับ ก็เลยใช้มาเรื่อยครับ
ก็สรุปแล้ว ไอ อาร์ ไอ ของเราก็ถูกใจใช่ไหมคะ
ถูกใจครับผม